กินต <onents Bana avec behaviour> yeah! ้องเป็นกันเนาะโนี่มันจะเป็จะกินไม่ต้อย่เบไมันแก่อมันแก่หดลงสองตัวเขย่าด้วยเ่นก็ถือด้ยอย่าข่งแบบนั้นมาเรปาปอยู่ใกล้ๆไปนี่ยนีนอยู่ตรงนี้้ยนแขกแขอ่าบนบกินเลย คุอไอ้่าคิรี่นะพี่ผมจะกินโอ้ยม่โมยือยงนีไ่ไ่ไ่บอกออกลองหรือม่ยืนาน้มันจาได้เลยลองจังบลเลยนองนองใกล้เอากลอง่น่

จับขาแล้ไปเกลือนเลยนะตามร้อยนั่นนะจ๊ะตัวนั้นเป็นแค่ตัวเดียวตัวอื่น

No, okay, che bello Tony